ผิวเป็นสิวก็คือจริงๆผิวเป็นสิวนะครับเกิดได้ทุกสภาพผิวเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งหรือผิวมันนะครับเนาะการเป็นสิวนี้ก็คือเกิดจากที่มีการกลไกที่กระตุ้นให้เกิดเป็นสิวมีการอุดตันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เป็นสิวเนี่ยมักจะมีผิวหน้าที่ค่อนข้างมันง่ายคือสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวก็คือว่ามีเรื่องของความมันบนใบหน้าเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการผลัดเซลล์ผิวผิวหนังเนี่ยที่ช้ากว่าเดิมนะครับก็คือง่ายต่อการอุดตัน นะฮะอย่างอื่นก็เป็นเรื่องของแบคทีเรียบนใบหน้าแล้วก็เรื่องของพวกนี้ก็คือการกระตุ้นให้เกิดการอักเสบ พวกนี้ก็คือเป็นสี่สาเหตุหลักที่จะทำให้เกิดเป็นสิวขึ้นมาได้ง่ายผิวเป็นสิวมีได้กี่แบบก็จริงๆผิวแห้งก็เป็นสิวได้นะครับผิวผสมก็เป็นสิวได้ ผิวมันก็เป็นสิวได้ผิว sensitive ผิวแพ้ง่ายก็เป็นสิวได้คือเป็นสิวได้ทุกแบบเลยครับเนาะจริงๆก็การรักษาเนี่ยไม่แตกต่างกันแต่วิธีการเลือกใช้สกินแคร์และผลิตภัณฑ์พวกยาเนี่ยมีข้อควรระวังโดยเฉพาะคนที่เป็นผิวแห้งหรือผิวแพ้ง่ายเพราะว่าหน้าเขาจะมีน้ำมันเคลือบผิวค่อนข้างน้อยโอกาสที่จะระคายเคืองจากการใช้ยาทาสิวก็จะมีมากกว่าเช่นเดียวกัน จริงๆก็อาจจะแบ่งง่ายๆก็คือเป็นเรื่องของสกินแคร์นะครับก็คือที่ไม่ใช่ยากับตัวที่เป็นยาสกินแคร์ที่ไม่ใช่ยาเนี่ยก็คือว่าถ้าจะเลือกดูง่ายๆก็คือตัวเลือกจากตัว ingredient หรือสาร active ที่ใช้กันก็คือที่ที่ดังๆที่ใช้กันบ่อยๆก็คือพวก niacinamide หรือวิตามิน บี สาม จะใช้ส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ในพวกเซรั่มมอยเจอไรเซอร์โทนเนอร์อะไรก็คือใช้ได้หมดเลยตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ค่อนข้าง ใช้กันเยอะใช้กันแพร่หลายนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับแล้วก็ตัวอื่นก็คือถ้าถ้าเป็นพวกสารอื่นๆก็คือเป็นพวก zinc พวกลดอักเสบสิวได้ก็คุมมันได้นะครับเนาะแล้วก็ตัวอื่นก็คือเป็นพวกกลุ่มพวก green tea อ่ะพวก tea tree oil อะไรเงี้ยครับเนาะพวกนี้ก็คือเป็นเขาเชื่อว่ามีสารพวกลดอักเสบได้แล้วก็ใช้ในการรักษาสิวได้ด้วยนะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็คือเป็นพวกกลุ่มพวก centella หรือว่าที่รู้จักในชื่อภาษาไทยก็คือใบบัวบกหรือถ้าเกิดชื่อเล่นมันจริงๆถ้าเกิดเคยได้ยิน ของยี่ห้อต่างประเทศอะไรเงี้ยก็คือเช่นซิก้าอะไรเงี้ยครับพวกนี้ก็คือเป็นพวกใบบัวบกก็สามารถใช้ในสกินแคร์ใน routine ในคนที่เป็นสิวก็สามารถที่จะเอามาใช้ในการรักษาสิวควบคู่กับการใช้ยาทาได้ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของยาทาสิวก็อาจจะมีจริงๆก็ต้องประเมินสิวก่อนว่ามันเป็นสิวประเภทไหนยังไงบ้างนะครับว่าเป็นอุดตันหรืออักเสบหรือเป็นรอยหรือเป็นหลุมสิวนะครับก็คือถ้าเราประเมินได้เราก็จะเลือกใช้สกินแคร์ได้ค่อนข้างถูกต้องแล้วก็เรื่องของยาทาด้วยนะครับ ถ้าเป็นสิวแล้วก็คือหนึ่งไม่ควรล้างหน้าเยอะจนจนเกินไป คือการล้างหน้าเยอะจนเกินไปเนี่ยก็คือจะทำให้ผิวมันอาจจะมันง่ายมากขึ้นกว่าเดิม คือการล้างหน้าบ่อยๆไม่ได้ส่งผลดีต่อผิวหน้า มันทำให้ผิวหน้าเสียสมดุลไป อย่างมากก็คือวันละสองครั้ง หรือถ้ามากกว่านั้นก็คือล้างน้ำเปล่าเพิ่มนิดๆหน่อยๆได้นะครับ อย่างอื่นก็คือไม่ควรใช้พวกอ่า cleanser หรือว่าเป็นโฟมล้างหน้าที่ทำลายชั้นผิว ก็คือใช้แล้วมันรู้สึกแห้งเอียดๆอะไรเงี้ยครับ พวกนี้จะไม่ได้ส่งผลดีต่อผิวหนัง ก็คือพยายามทำให้ผิวหนังอ่าไม่ไม่รู้สึกว่าล้างหน้าแล้วเอา ความชุ่มชื้นออกมากจนเกินไป หรือเอาไขมันออกมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็คือว่าต้องพยายามทามอยเจอไรเซอร์กลับเข้าไปด้วย คือบางคนบอกฉันหน้ามันพยายามไม่ใช้สกินแคร์ที่มันแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือใช้แบบโทนเนอร์ธรรมดาเซรั่มธรรมดาแล้วกันแดดเลยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมอยเจอไรเซอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรละเลยนะครับ และอย่างอื่นก็คือเรื่องของครีมกันแดดด้วย คือหน้าเราเป็นสิวเนี่ย พวกนี้ก็จะมีแสงแดด ยู วี ครับหนึ่งกระตุ้นให้สิวมีการอักเสบได้ค่อนข้างง่ายนะครับสองก็คือว่าอาจจะทำให้รอยสิวเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นด้วย พวกนี้ก็คือเป็น routine ที่พยายามต้องพยายามดูแลผิวหน้าเราอย่างเงี้ยครับ จริงๆ ถ้าง่ายๆสุดที่ที่เข้าใจก็คือพวกก็คือสารที่ทำให้เกิดเป็นพวก comedogenic ก็คือทำให้เกิดการอุดตัน แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยก็คือเขาจะพยายามเคลมว่าแบบมีพวก non comedogenic ก็คือหรือ won't clog pore will not clog pore ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะก็จะช่วยลดการอุดตัน แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นอยู่กับว่าผิวหน้าเราเป็นแบบไหนด้วย ถ้าเกิดผิวหน้าเราเป็นคนผิวมันสกินแคร์ที่เลือกใช้อาจจะใช้ส่วนที่มีส่วนประกอบของพวก oil น้อย นะครับในขณะที่คนผิวแห้งเนี่ยหรือผิวผสมเนี่ยอาจจะใช้พวกสกินแคร์ที่มีอาจจะมีส่วน oil ที่ที่มันเป็นส่วนผสมได้ แต่ว่า oil พวกนี้ก็คือต้องดูว่ามันไม่ทำให้อุดตันหรือเปล่า จริงๆก็เลือกใช้ให้มันถูกกับผิวหน้าเราเป็นอันดับแรก คนที่เป็นสิวจริงๆก็ถ้าเป็นสิวถ้าถ้าพูดถึงสิวเนี่ยก็คืออาจจะมีเรื่องของอาหารการกินที่ต้องระวังด้วยนะครับโดยเฉพาะอาหารพวกตระกูลพวกที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูงหรือว่าค่าค่า high glycemic index นะครับก็คือพวกของหวานน้ำหวานหรือว่าเป็นชานมช็อกโกแลตเค้กเค้กอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะส่วนอย่างอื่นที่ต้องระวังก็คือพวกตระกูลตระกูล dairy product นมเนยชีสที่มีเป็นพวกพวกนี้เป็นส่วนประกอบพวกนี้ก็อาจจะทำให้กระตุ้นให้เกิดสิวได้ง่ายขึ้นจริงๆสิวอย่างอื่นก็คือมีเรื่องของการอดหลับอดนอนนะครับ stress เรื่องของความเครียดนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็มีเรื่องของอ่าถ้าเกิดเป็นในผู้หญิงก็จะมีเรื่องของรอบเดือนประจำเดือนซึ่งพวกนี้เกี่ยวเรื่องของฮอร์โมนนะครับจริงๆสิวก็คือมันมีเป็นเหมือน multifactorial ก็คือมีหลายปัจจัยที่มาเกี่ยวข้องกันตำแหน่งสิวอาจจะพอบอกได้ว่าเออสิวเนี่ยมันสงสัย ปัจจัยกระตุ้นทางด้านไหนนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยภาพรวมเนี่ยก็คือก็ต้องดูองค์รวมด้วยว่าเอ๊ะมันมีเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของการพักผ่อนเรื่องของปัจจัยหลายๆอย่างร่วมด้วยที่ทำให้สิวเนี่ยมันไม่ดีขึ้นสักทีไหมนะครับไปกดสิวหมอแนะนำว่าควรจะไปกดที่คลินิกหรือว่าที่โรงพยาบาลจะดีกว่าเพราะว่าคือมันต้องมีวิธีในการกดคือบางทีถ้ากดไม่ออกมันก็จะค้างและเกิดเป็นสิวอักเสบรุนแรงมากขึ้นและก็เป็นรอยสิวได้แต่เบื้องต้นเนี่ยปกติแล้วก็คือแนะนำว่าก็คือจะควรจะลองใช้เป็นยาทาละลายสิวอุดตันดูก่อนแล้วก็ค่อยไปกดสิวมันจะกดได้ง่ายขึ้น